อ่าสวัสดีนะครับผม อ่าวันนี้มาอัปเดตของกันหน่อยนะครับ ของ ของซิ่งนะครับอ่า อ่าตุ่มนี่ครับ อ่านี่จะเป็นตุ้มยันม่านะครับ ยันม่าร้อยห้าร้อยสิบห้า ร้อยยี่สิบ ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบตัวเดียวกันนะครับใส่กันได้หมดเลยนะครับ อ่ามีเพื่อนๆหลายคนถามมาว่า เอ้พี่ยันม่าร้อยยี่สิบนี่ใส่เอ่อยันม่าร้อยสิบห้านี่ใส่ของร้อยยี่สิบได้ไหมอ่ามันเป็นตัวเดียวกันนะครับ อ่า อันนี้คือจะเป็นไล่เบาให้แล้วนะครับอ่าดูนะครับ อ่านี่ยันม่านะครับอ่านี้คือดามพร้อมแล้วนะครับ อ่า อ่าตอนนี้ไล่เบาแล้วนะครับ อ่าแล้วมาดู อ่ามาดู ที่ยังไม่ได้ไล่เบานะครับอ่ามันก็จะหนาประมาณนี้นะครับ อ่าดูนะครับ อ่านี่ดามให้เหมือนกันนะครับแต่ผมจะต้องไล่เบาเหมือนกันหมดนะครับอ่าตอนนี้คือเอามาเปรียบเทียบไปดูเฉยๆนะครับว่า ระหว่างไล่เบากับไม่ไล่เบามันต่างกันขนาดไหนนะครับอ่าดูนะครับ อ่า ผมจะเจียสันตรงนี้ทิ้งนะครับอ่าเห็นไหมครับ อ่าเรามาดูของคูโบต้านะครับอ่าตัวนี้ คูโบต้า อี ที อาร์ ที ใส่กันได้นะครับตัวเดียวกัน อ่าอันนี้ไล่เบาแล้วนะครับ อ่า อ่าดูเปรียบเทียบดูนะครับกับตัวที่ยัง ยังเดิมๆนะครับอ่าแค่เพียงแค่ดามอย่างเดียวนะครับตัวนี้ อ่าฝีมืออาจจะจะไม่อาจจะยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับอ่าเพราะว่าเพิ่งหัด เพิ่งเริ่มหัดเชื่อมนะครับ อ่าเดี๋ยวก็จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอ่า ใครสนใจก็ทักหลังไมค์ได้เลยนะครับ ของมีพร้อมส่งนะครับ อ่า อ่าเรามาดูสปริงกันบ้างครับ อันนี้จะเป็นสปริงของยันม่า ที เอฟ นะครับ อ่าตัวนี้ ดูนะครับ ของผมจะเป็น step นี้นะครับอ่าเพื่อนๆ สองตัว ผมจะไม่เน้นแข็งมากนะครับ เพราะว่าถ้าแข็งมากเกินไปเออคันนี้มันจะ น็อกควันนะครับสปริงแข็งมากไม่ดีนะครับแต่ถ้าจะให้ดีนะครับถ้าสั่งสปริงที่ผมเนี่ยผมแนะนำให้เอาตุ้มไปด้วยนะครับ อ่าเพราะตุ้มผมจะไล่เบาไว้แล้วนะครับ มันไม่จำเป็นต้องใช้สปริงแข็งมากนะครับ สำหรับตุ้มที่ไล่เบา อ่า นะครับอ่าและนี้เป็นสปริงวาล์วนะครับอ่าสปริงวาล์วแต่งอ่าของยันม่านะครับ ที เอฟ อ่าร้อยห้าร้อยสิบห้า ร้อยยี่สิบ อ่าเริ่มมาดูของ อาร์ ที กันบ้างนะครับอ่าจะเป็นตัวกลางนะครับ อาร์ ที อ่า ดูนะครับ อันนี้สเต็ป สองตัวเหมือนกันนะครับ ของผมจะไม่มีสามตัวนะครับ เพราะว่าถ้าสามตัวปุ๊บนี่แหมมันความรู้สึกว่ามันแข็งเกินไปนะครับ คือสปริงแข็งนี่มันดีตอนที่ว่าเราจอดเร่งนะครับ อ่า มันอาจจะขึ้นไว อ่า ถูกใจใครหลายๆคนนะครับ แต่พอลาลงพื้นก็ไม่หนีกับสปริงสองตัวนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะไม่ไม่ไม่น็อกควันเหมือนสปริงสปริงแข็งนะครับ อ่า อ่าแล้วดูสปริงวาล์วของอ่าคูโบต้านะครับ อ่า อันนี้จะเป็นสปริงแบบสำหรับที่ว่ารถมีแคมนะครับ อ่า ขดมันจะห่างครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ อ่า อันนี้ขดถี่นะครับ มันจะไม่เท่ากันนะครับ อ่า แล้วตัวมันจะใหญ่กว่านะครับ อ่า ใครสนใจก็ทักหลังไมค์ได้เลยนะครับ อ่า จะให้ดีก็ช่วยบอกด้วยว่า สำหรับรถมีแคมหรือว่ารถแค่ทำไล่ข้างธรรมดานะครับ อ่า ถ้าไล่ข้างธรรมดาก็จะเป็นสปริงแบบนี้นะครับ อ่า อันนี้จะเป็นของ อี ที นะครับ ฝั่งนี้ อ่า นี่นะครับ อี ที มาครับ สเต็ปเดิมครับ นี่สองตัวเหมือนเดิมครับ อ่า ผมจะเป็นสเต็ปง่ายๆครับ อ่า ถ้าใครสนใจก็ ติดต่อหลังไมค์นะครับ อ่า หรือจะโทรก็ได้นะครับ อ่า เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้า นะครับ อ่า โทรมาทักมาคุยกันได้นะครับ อ่า ราคาไม่แพงนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นสปริงวาล์วแต่ง อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า ถ้าใครสนใจนะครับ อ่า ฝากด้วยนะครับ ที เพิ่งเปิดช่องใหม่นะครับ อ่า ก็ฝากเพื่อนๆ อ่า กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ อ่า โอเคนะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้นะครับ อ่า ผมก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อ่า อย่าลืมครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ อ่า เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ตัวนี้ผมจะมีน็อตหกเหลี่ยมแถมให้นะครับ อ่า ผมจะแถมให้หมดเลยนะครับ น็อตหกเหลี่ยม เพราะว่า เนี่ยเวลาเราล้อมไปแล้วอะ รูตรงนี้บางทีน็อตน็อตเรามันเป็นน็อตน็อตเหลี่ยมเบอร์สิบธรรมดาใช่ไหมครับ มันอาจจะขันไม่ได้นะครับ อ่า ผมก็จะมี อ่า น็อตหกเหลี่ยมให้นะครับ เดี๋ยวให้ดูน็อตนะครับ อ่า นี่นะครับ จะเป็นน็อตเบอร์สิบนะครับ อย่างดี เป็นหกเหลี่ยมนะครับ อ่า เป็นน็อตดำนะครับ น็อตนอกนะครับ ไม่ต้องกลัวขาดนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ สวัสดีครับ